คิงใครเจ็บกะคิงมาที่นี่
เออคิงให้อะไรอ่ะคิงเป็นคนลากฮาเข้ามาเนี่ย เอาได้ก็เอานะกะ
จับให้มันสักกำ
ได้กะปะ
งานงานงอก
เป็นไงมั่ง
ข้าเป็นนักมวยเก่า
เวทีไหนกะ
มวยวัดนะกะ มาหันหาข้าเจอกะ
ปดช
คอยังยังเหรอเฮียเอาแขนไปไว้ตั้งหลังกำ
โอ้ฮานี่เบ้ยต้องลงเคียเขาอย่างเงี้ยอย่างกับฮาเนี่ย ฮามาใครจะไหวแล้วเนอะ คิงจะย่องฮาแม่นก่อน
เออเดี๋ยวคิงก็ฮู้
ไม่อะก็
หาว่านะ
คิงให้เจ็บมันก่อ
นี่เลยมาเดี๋ยวไม่ได้ฮะ โอ้หาว่าละบานี่ โดนบานักมวยเก่ายอกไปกี่กำเนี่ย เออหนังหน้าห้ามใจด้านเหมือนหน้าคิงหรือบ่า คิงจะว่าหน้าหาด้านนี่ ลองซ้อมพอแหละ อันละ มาหากินตับ จนใหญ่มาบ่เคยมีไข่ดาเลยคิงนี่คนแรกเดี๋ยวให้แตงไส้ไหล คิงฮูก่อว่าหาเป็นพ่อครัวแต่หายากกับข้าวบะจ้าง ตีหาจ้างก็มีก็แย่อย่างงูเนี่ยกันเนี่ย แล้วก็ใจมีดอันนี้ควักเอาหัวใจคิงออกมา เข้า อ๋อนี่ฮะปัน คิงลองแตงฮะพอเหรอ แตงมาแตงมาเลยแตงมาเลย ใจใจ แตงมาแตงมาอีอี อีอีพอตับ อี อีอีตับ ตับ ตับปอ ให้แง่แต่นะบ่าคิงก็เอาแหละแต่นะบ่า ตายแล้วคิงจะไปว่าฮานะบ่า ฮามีเอจิต เอจิตห้ายัง ฮามี ไอ้แง่วนี่มันใจดอดเอนะบ้า โอ้ ย ว้า